เออมามาแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วมามาบีสองมา บีสองมากินขนมลูกเออเออ กินขนมแล้วเออแม่มีขนมให้กินลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะโอ้โหลิดเยอะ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 ดูดูดูห้องดูห้องลิดเยอะลูกหมาของแม่ แดดส่องอะเพื่อนๆมาทางนี้เลย หน้าห้องหันไปทางเฉียงเฉียงทิศตะวันตก เออบีสองเจอพี่เปอร์ดีใจอ่ะโยเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนแม่เก็บห้องก่อนเดี๋ยววันนี้เช็ดตัวนะวันนี้ไม่มีฝนนะพร้อมยังวันนี้แม่มีปลาให้กินอ่ากินเลยค่ะ แบ่งกันแม่ลูกเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะเออดูดูกระดิกหางดูกระดิกหางชี้เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ เก็บห้องให้แล้วนะคะ ล้างพื้นให้สะอาดแล้วแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ เนี่ยดูสิ แม่ล้างทั้งห้องเลยพื้นสะอาดแล้วแล้วก็ถูพื้นตรงโมเสสตรงนั้นแผ่นกระเบื้องให้แล้วแล้วก็น้ำนี่แม่ล้าง สองถังเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เลยเนี่ยกระลุงกระมังนี่แม่ล้างเช็ดความให้แล้วเดี๋ยวต้องใส่อาหารให้หนูใหม่ นะเดี๋ยววันนี้ต้องเช็ดตัวแล้วนะคะโอเคไหมเดี๋ยวแม่นั่งพักแป๊บนึงก่อนนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้แม่เย็บผ้าห่มมาให้ผืนหนึ่งเผื่อตอนดึกอ่ะอย่าดึงขาดไม่ได้เผื่อตอนดึก บีสองกับตัวเล็กจะได้นอนไม่ต้องแย่งแม่นะ เนี่ยแม่เย็บมาให้ เออ นะคะโอเคไหมนี่เนี่ยใส่น้ำหอมแม่มาด้วยหอมปะเออ อยากคนท้อง วันนี้แม่เก็บหญ้ามาให้ด้วยนะคะตัวเล็ก บีสองแม่เก็บหญ้ามาให้ด้วยแม่ล้างมาให้สะอาดแล้วเนี่ยแม่เอาอกเอาใจพวกหนูน่าดูเลยกินหญ้าเลยค่ะ กินหญ้าเลยค่ะแม่รู้ว่าพวกหนูชอบกินหญ้า เออกินหญ้าจะได้แข็งแรงนะ เออกินซะลูกกินซะกระมังแม่ล้างให้สะอาดละ เช็ดให้ละเออเดี๋ยวใส่อาหารให้นะก่อนกลับ เพราะว่าเมื่อกี้หนูกินอิ่มแล้วโอเคโอเคตัวเล็กชอบกินหญ้าบีสองคนท้องชอบกินหญ้าใช่ไหมคะกินเลยนี่แม่เก็บห้องสะอาดแล้วนะคะ โอ้ดูเปอร์ดิน้ำลายยืดเลย ของเล่นรองเท้าล้างเช็ดสะอาดหมดแล้วเนี่ยผ้าปูเอาไปสะบัด ข้างนอกเรียบร้อยอันนี้ผืนใหม่นะคะ นี่อาหารออกมาเติมให้แล้วอันนี้หญ้า อ่ะ เนี่ยผ้าปูกลางคืนนอนหนูจะได้ไม่ต้องแย่งแม่นอนเนี่ยแม่ปูให้แล้ว นะคะ เออสะอาดแล้วลูก น้ำเต็มเต็มสะอาดสองสองถังเลย นี่อาหารออกมา เช็ดภาชนะเรียบร้อยเติมให้แล้วนะคะ สะอาดแล้วนะคะมีหญ้าให้กินเนี่ย นะ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกแป๊บหนึ่งเช็ดตัวสะอาดแล้วนะคะ มาเช็ดตัวให้คนละสองสามรอบเลยดู ดู ดูหูสะอาดไหม สะอาดเอี่ยมอรไทยทุกตัวเลยแม่เช็ดตัวให้สองสามรอบเลยเนี่ย สะอาดแล้วนะลูก นะตัวเล็กสะอาดแล้วนะคะ ตีสองตัวสะอาดแล้วนะลูกเนี่ย ดูขนเงาแวบเลย ตัวเล็กสะอาดแล้วนะไหนแม่ดูสิดูสิดูหูสิเออหูสะอาดเลยตัวเล็กเห็นไหมเหมือนหูแม่เลยใช่ไหมคะ เนี่ยแม่มีที่นอนใหม่ให้เนี่ยเออแม่เย็บมาให้ฉีดน้ำหอมมาให้ด้วยเห็นไหมคะ เออจะได้ไม่ต้องแย่งแม่นะเออ ขนม กินขนมไหมอ๋อตัวเล็กจะกินขนมอ่ะรอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบให้พี่สาวกินขนมไหมคะ เออดูหูสะอาดเลยเห็นไหมแม่เช็ดตัวให้หนูสองสามรอบเนี่ยขยี้ ผ้าเนี่ยเอาน้ำไปเปลี่ยนเนี่ยสามสี่รอบเลยน้ำในถังเนี่ยสะอาดเลยเพราะว่าสองวันก่อนฝนตกแม่มาแม่ไม่ได้เช็ดตัวให้หนูเช็ดแต่หน้าแม่ไม่กล้าเช็ดเพราะว่าฝนตกแม่กลัวหนูไม่สบาย ตัวเล็ก คนท้องอ่ะ ปีสองแม่ให้ลูกเออไปนอนกินที่นอนนะเออเนี่ย ตัวเล็กจะเอาอีกเหรอคะ ตัวเล็กจะเอาอีกเหรอไหนขอบคุณค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะไหนคนท้องขอบคุณค่าก่อนเออขอบคุณค่ะตัวเล็กขอบคุณค่าแม่ก่อนขอบคุณค่ะมาแม่ให้อ่ะ เออเออ กินซะลูก นอนกินซะแม่ปูที่นอนให้เนี่ยของเล่นอยู่นี่แหละโอ้ตัวเล็กจะตุนเหรอลูกอ่ะตัวเล็กตุนอ่ะ ตัวเล็กฉลาดตุนเนี่ยอืม อืมอืม อร่อยอร่อยมีขนมกินแล้วนะคะคนท้อง อร่อยอร่อย ที่สองโอ้แม่เช็ดตัวให้สะอาดแล้วหลายรอบเลยลูกอืม อืม ให้คนท้องสองอันลูก สองแม่ให้สองอันเพราะแม่เอามาให้คนละสามอัน ตัวเล็กเอาไปแล้วสามอันตัวเล็กฉลาด <laughs> ดูคอปเปอร์เปอร์ เปอร์รอเดี๋ยวนะเออ <laughs> ตัวเล็กนะคะอ่ะทุกคนอืมอืมอืมรักจังเลยรัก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  นี่คอปเปอร์ อันนี้คนท้อง แม่หอมก่อนเดี๋ยวแม่จะไปละ อืมอืม นี่คนท้องนะคะ อืมอืม สะอาดละเช็ดตัวสะอาดละ <laughs> ไหนพี่สองมาพี่สองมาให้แม่หอมหน่อย พี่สองมาเออเออลูกให้แม่หอมหน่อยเร็ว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 พี่สองพี่สองอะจุยอะจุยอะจุยมาให้แม่หอมก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ ให้แม่จุ๊บป่ะแม่จุ๊บอีกป่ะแม่จุ๊บอีกป่ะ แม่จุ๊บอีกป่ะ นี่ปีสองค่ะปีสอง เช็ดตัวสะอาดแล้วนะคะเช็ดตัวสะอาดแล้วนะคะ <laughs> กินน้ำอยู่เลย เออสะอาดแล้วนะลูกแม่ปูที่นอนให้ละ เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะคะ ท้องแม่ปูที่นอนให้แล้วนะคะของเล่นสะอาดหมดแล้วนะคะ เช็ดตัวให้คนละสามรอบแล้ว อืม สะอาดแล้วนะคะลูก อาหารเรียบร้อยหญ้าพื้นสะอาดหมดแล้วน้ำเรียบร้อย เรียบร้อยสะบัดหมดแล้วเก็บตากเรียบร้อย เออ เรียบร้อยพื้นสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆสะอาดเอี่ยมล้างพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวแม่จะไปแล้วลูกเนี่ยของเล่นเนี่ยแม่จัดให้ละ คนท้องเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะคะ เออดูกระดิกค่ะ อาจารย์เล็กเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะคะ สะอาดแล้วนะลูกเออแม่เช็ดเท้าให้ด้วยทุกตัวเลยเนี่ย เนี่ยเช็ดขาเช็ดเท้าสะอาดเช็ดก้นเรียบร้อยเนี่ยเช็ดทุกส่วนในร่างกายเลยลูกเออแม่ปูที่นอนให้แล้วดู สามแม่ลูกนอนเป็นผ้าเลยนะเออแบบสะอาดแล้วเนี่ย ผ้าแม่สะบัดให้เรียบร้อยพับให้เรียบร้อยเนี่ยอืม นะ นอนแล้วพื้นจะได้ไม่เย็นนะลูกเออนอนบนผ้าลูกแม่ลูกนะอืม พรุ่งนี้แม่มานะคะ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวพี่น้ำตาลก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะลูกเออพาคุ้มครองลูกนอนซะนะกินข้าวนะลูกนะน้ำเต็มแล้วเนี่ย ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะเออ เนี่ยห้องสะอาดหมดแล้ว ห้องสะอาดหมดแล้วน้ำก็เต็มเต็ม อาหารก็เต็มเต็มหนูอิ่มแล้วเนี่ย เนี่ย ของเล่นแม่เช็ดให้แล้วกระจายเป็นสองจุดนะเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มานะลูกพระคุ้มครองลูกเออปะเปอร์ปะไปให้ข้าวจานน้ำตาลก่อน แดงน้อยแม่ให้เอ้ยอ่ะกินข้าวลูกเอ้ยคิดถึงแม่ป่ะลูกอ่ะกินข้าวลูกแดงน้อยเลย อ่ะกินข้าวเลย กินข้าวกินข้าวลูกเออเดี๋ยวแม่มาเก็บนะคะโอเคแดงน้อยกินไปนะคะ คนสวยอยู่ไหนลูกคนสวยกินข้าวแล้ว แดงน้อยกินไปเนี่ยเดี๋ยวแม่มาเก็บนะกินข้าวแล้วเนี่ยแม่เลี้ยงไว้ให้แล้วเนี่ยแม่แดงมากินข้าวแล้ว ที่มากินข้าว ให้น้องกินข้าวลูก กินข้าวลูก อ่ะกินข้าวลูกด่างกินข้าวน้องกี้กินข้าวลูกอ่ะกินข้าวลูกน้องกี้กินข้าว ด่างกินข้าวเลยเร็ว เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้ก่อน เออด่างลูกเออเออลูกกินข้าวเลยลูก อ่ะกินข้าวกินข้าว กินข้าวลูกกินข้าว ไป แม่ให้ อ่ะ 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 อ่ะกินซะลูก แม่ให้ขนมคนละอันต่างกินลูกตัวน้อยกิน ตาลมากินข้าวลูก แม่มากินข้าวลูกมาเร็วเนี่ยเนี่ยมากินข้าวแล้วแม่เลี้ยงไว้ให้แล้วเร็วมากินข้าวลูก เร็วเร็วกินข้าวแล้วจื้อจื้อ จื้อจื้อ พี่วัวป่ะ พี่วัวแม่ให้พี่วัว พี่วัวแม่ให้ กินอะไรลูกแม่แดงกินอะไรลูก กินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจแม่ จอยอะแม่เอามาให้ลูก อ่ะจอยกินนะคะ อ่ะ อ่ะรีบกินลูกโอ้ยเดี๋ยวมันจะบาดมือแม่ลูก อ่ะ จอยมากินแล้วแม่มีขนมให้ด้วยลูกขนมแท่งให้ด้วยจอยกินนะคะ เออกินซะเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้ลูกเออกินซะแม่มีขนมแท่งให้ด้วย เออกินซะลูกกินซะกินนะจะได้อิ่มๆลูกเออ คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ กี้อิ่มแล้วเหรอแม่เอาขนมแท่งให้หน่อยอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอลูก เร็วดาวกินข้าวเลยเนี่ยเนี่ยสามสีเนี่ย เนี่ยกินข้าวเร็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 ว เร็วเร็วเดี๋ยวแม่จะไปแล้วแม่หิวข้าวแล้วลูก เร็วกินข้าวเร็วลูก อ่ะกินข้าวกินข้าวเจ้าหนมเหรอเดี๋ยวแม่เอาให้แม่ให้สามสี น้ำตาลเอาไหมคะ ตาลอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะน้ำตาลไม่ชอบอันนี้ชอบนิ่มๆเหรอ ฮะเอาป่ะ เออ อ่ะน้องกี้อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ให้ลูก ให้ลูกอ่ะตัวน้อย ตัวน้อยแม่ให้อ่ะ เอาป่ะ ตัวน้อยเอาป่ะคะ อ่ะแม่ให้ อ่ะเร็วตัวน้อยเอาเร็ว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 เออเออเออได้แล้วได้ขนมแล้วป่ะไปกินกันลูก น้ำตาลเดี๋ยวแม่ตีเลยอ่ะน้องกี้อ่ะ กี้กินลูกอ่ะ อ่ะกิน อ่ะไป มีคนมานั่งมองหน้าแม่น้ำตาลจะเอาอะไรคะ ไปแล้วลูกพาคุ้มครองนะคะ อยู่ดีมีสุขนะลูกให้หนูกับหมาทุกตัวแถวนี้อยู่รอดปลอดภัยนะลูกดาวด้วยนะ อืมทุกตัวนะลูก อืม แม่ไปแล้วลูกพาคุ้มครองลูก